มากค่ะลาเวนเดอร์เนี่ย ตัดไป แช่น้ำสองครั้งแล้ว ไม่งอกเลย โรสแมรี่ยังปลูกง่ายกว่าเราจะลองถอนต้นนี้ไปค่ะ ลองถอนต้นนี้ ลองถอนต้นนี้ นี่ถอนแบบนี้เลย ดูที่ว่าครั้งนี้จะ งอกไหม นี่ค่ะ แบบนี้เลย จะเอาไปปลูกอีกครั้งหนึ่งดูซิครั้งนี้จะติดไหมมีรากด้วยนี่ค่ะ คนน้อยน้อยดูถนนริมแม่น้ำอีสต์ฝั่งแมนฮัตตันค่ะ รถเขาก็ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้เกิดเหตุอะไรทุกวันนี้ฝนในเมืองที่อาศัยอยู่เนี่ยไม่ตกมาเกือบ น่าจะสามอาทิตย์แล้วนะคะ พอฝนไม่ตกเห็ดต่างๆที่เกิดมา อย่างเมื่อวานเนี่ยไปเจอเห็ด เห็ดขอนน้ำผึ้งที่เป็นแบบไม่มีวงห่วงใต้ดอกนะคะเป็นกอเล็กๆเยอะเลยประมาณหกกอ ถ้าฝนไม่ตก กลัวว่าเห็ดหกกอนั้นนะคะจะจะเหี่ยวตาย แต่ถ้าหากฝนตกลงมา ดูรายงานอากาศแล้วฝนจะตกอีกถัดจากวันนี้ไปอีกสี่วันนู้นน่ะ ภาวนาว่าให้พวกน้ำค้าง ช่วยให้เห็ดยังอยู่หกกอนะถ้าถ้าฝนตกมามันจะเป็นกอที่ใหญ่ ใหญ่พอๆกับจานข้าวจานใหญ่จานใหญ่ๆเลยนะคะ ย่านางกำลังงามไม่ค่อยได้มาดูผักตรงนี้ดูสิย่านางกำลังงามค่ะ ย่านางนี้ ปลูกมาได้ประมาณ น่าจะ น่าจะสี่ปีแล้วนะคะ สี่หรือสามปีนี่แหละค่ะเนี่ยเป็นย่านางบ้านเรา เนี่ย คือ ลาเวนเดอร์ที่เอามาแช่น้ำไว้ค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าลาเวนเดอร์กอเนี้ยมันแก่เกิน ลาเวนเดอร์นี้เป็นเป็นพืชที่มีกลิ่นหอมหอมมากกว่าโรสแมรี่ค่ะเหมาะสำหรับปลูกไว้ในในบ้านเขาบอกว่าถ้าเอาไปไว้ในห้องนอนเนี่ย มันไม่แย่งออกซิเจนในตอนกลางคืนนะคะแต่ว่ามันจะทำให้นอนหลับง่าย มันอาจจะจริงแล้วลาเวนเดอร์ขนาดดอกช่อเล็กๆอย่างนี้นะเนี่ย อืมพอเอามือลูบๆมาแล้วหอมแล้วดูเครือย่านางเลื้อยมาถึงตรงนี้เลย นี่อะไร คงไม่ใช่เพลี้ยนะ ก็เลยไปเก็บมาใหม่เมื่อวานเนี่ยค่ะ โหกลับมาจากป่าเห็ด ไป ไปทำคลิปในป่าเห็ดค่ะ เหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อมากๆนะแปลกมากๆ ทั้งป่า ป่าที่ไปเจอหมีนั่นแหละค่ะ ป่าใหญ่มากค่ะ เป็นโอ้มันมันหลายเขตเลยในป่านั้นน่ะ จุดนั้นจุดนี้ ไม่มีเห็ดเกิดมาแม้แต่ดอกเดียว ในที่นี้รวมถึงเห็ดพิษนะคะ ไม่มีแม้แต่ดอกเดียว หมายถึงจุดที่เดินไป แต่เห็ดที่ไปเจอเมื่อวานนี้มันจะเป็นเห็ดที่มันเกิดมาแล้ว อย่างเช่น เห็ดยาฆ่าเชื้อก็เขาเกิดมาแล้วเป็นเดือน เพียงแต่ไปดูว่าโตขึ้นหรือยัง แล้วก็ หลินจือ เป็นหลินจือแบบเล็กนะคะ แล้วก็เห็ดอะไรอีกอย่างหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกไม่มีทางค่ะที่เห็ดจะเกิด ตอนนี้ก็รอ Hen of the Wood Hen of the Wood นะคะว่าจะเกิดมาไหม ปีที่แล้วนี่ยังพอได้เก็บให้ดูตั้งเป็นสิบกอนะคะ ก็ต้องคอยดูต่อไปว่าปีนี้ Hen of the Wood นั้น จะออกมาไหม ถ้าฝนไม่ตกไม่มีทางหรอกค่ะที่เห็ดจะเกิด ส่วนเห็ด เห็ดถั่วที่อยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่เก็บอยู่เกือบเก้าเดือนนะคะ ปีที่แล้ว ลงไปเก็บเห็ดถั่วน่ะ คิดว่าเก้าเดือนเต็มๆเลย น่าเหลือเชื่อมากค่ะ ก็ไปเดินไปดูเมื่อวันก่อน ยังไม่มีวี่แววที่จะเกิด จริงๆแล้วช่วงเดือนตุลาเนี่ยค่ะ เห็ดถั่วที่เป็นดอกใหญ่ๆสีขาวเขาจะเกิดแล้ว แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดไหม ก็ต้องรอลุ้นต่อไปค่ะ และส่วนนี้เป็นโสม โสมไทยค่ะ ส่วนนั่นเป็นผักแพรว ผักแพรว ไม่น่าจะรอด นี่ก็เหมือนกันที่พี่เขาให้มามันเป็นต้นที่แก่ ขนาดเด็ดยอดมาแช่น้ำไว้ก็ตายค่ะ เคยปลูกผักแพรวได้เยอะมากๆ งามมากๆเลย ทุกวันนี้ไม่ว่าผักแพรว ผักกระแยง ปลูกแล้วตายหมดเลย แต่โสมนี่ปลูกง่ายค่ะ นั่นเป็นหูเสือ หูเสือปลูกง่ายมากค่ะ เยอะ ยาวไปถึงเพดานเลยค่ะ ปลูกง่ายจริงๆ หูเสือเนี่ย นี่ โหดูค่ะ เขาขี่สกูตเตอร์อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว สกูตเตอร์อีกนิดนึง สนุกนะน่ะ เขาคง เขาคงสนุกนะ เหมือนกับขี่ซ้อนด้วยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้นึกว่าสกูตเตอร์ นึกอยากจะซ้อนก็ซ้อนได้มันไม่ใช่ค่ะ มันจะต้องจดทะเบียน เหมือนกับจดทะเบียนว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ซ้อนได้ค่ะ เพื่อนฝรั่งเล่าให้ฟังถึงได้รู้ ถ้าตาดีๆมองไปจะเห็นคันละสองคน ตรงนั้นอีกก็ ตรงนั้นก็เหมือนกับคันละสองคนนะคะ ไหนล่ะ นี่นี่นี่อยู่ตรงตรงนั้นนะคะ เมื่อวานนี้ตรงสนามตรงนี้น่ะ ตรงนี้ค่ะ คนมาเล่นโยคะ เกือบยี่สิบสามสิบคนเลยนะ เยอะมากเลยอ่ะ โสมนะคะ แช่น้ำไว้ในกล่องทูโกดูสิเลอะเลย เอาวางไว้ในครัว ซึ่งในครัวไม่ได้เปิดไฟไว้ตลอดเวลา โสมยังงามเลย ตอนนี้รู้แล้วว่าโสมปลูกง่ายมากๆ ปลูกง่ายจริงๆ ต่อไปจะได้จะมีโสมกินแล้วค่ะ เนี่ยดูสิดอกยังไม่เหี่ยวเลย นี่ขนาดเอาวางไว้ในครัวนะ ซึ่งส่วนมากแล้วจะปิดไฟ วันนี้ก็ยกออกมาวางไว้ตรงนี้ เขาจะได้รับแสงแล้วว่างๆถึงจะหาเวลาเอาโสมลงกระถางค่ะ เด็ดก้านมาแล้วก็เอามาปักลงในดิน ก็งอกแล้วนี่ขนาดแช่ไว้ในกล่องทูโก รอฝนตก ตราบใดฝนไม่ตกมันก็ไม่มีเห็ดให้เก็บค่ะ ว่ายน้ำตรงนี้เขาก็เอาพลาสติกมาคลุมแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าความเย็นจะมา พอมาอยู่อเมริกาปีที่สองเนี่ย รู้วิธีในการปลูกพริก ปลูกหูปีนั้นปลูกได้งามมาก ดกมากๆเลย แล้วเผ็ด แต่ละลูกเนี่ยโตกว่านิ้วก้อยค่ะ พริกอะไรก็ไม่รู้ ก็ไปเล่าให้น้องคนนึงฟัง น้องเป็นน้องคนไทยเราบอกว่า นี่เธอรู้ไหมพี่นะ นั่งมองพริกทุกวันเลยมันดกมากๆ แล้วน้องคนนั้นก็ไปเล่าให้พี่คนนั้นนะคะฟัง พี่คนนั้นเขาก็เลยบอกว่า อย่าไปมองบ่อยนะ มองบ่อยๆแล้วมัน มันจะไม่ไม่งามนะผักนะเออ มันอาจจะจริงแบบที่พี่เขาพูด เพราะว่าย่านางเนี่ยไม่ได้มาดูหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับไปเดินป่าแล้วก็โอ้ทำคลิปแต่ละคลิปนั้นไปเดินป่าถ่ายวิดีโอมาเสร็จต้องมานั่งตัดต่อ เดินป่านั้นยังไม่ใช้เวลานานเท่ากับตัดต่อนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามายืนอยู่ตรงจุดนี้เลย พอมาอีกครั้งโอ้โหงามมากเลยเนี่ย บนหลังคาโป๊ะจะมีคนไปยืน มันสวยนะชมวิวยืนอยู่บนหลังคาโป๊ะเพราะอีกหน่อยอากาศมันเย็นค่ะ เย็นแล้วออกไปยืนไม่ได้หรอก ที่จะไปเก็บพริกเหมือนกันนะจะไปเก็บพริกอีก พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะ ลูกสาวจะพาไปเก็บพริกอีก ถ้าไปเก็บหลังจากช่วงนี้คือเดือนตุลาเนี่ย มันจะปวดมือนั่งเก็บไม่ได้นะคะ ต่อให้ใส่สวมถุงมือเถอะ มันปวดเข้าไปในกระดูกเลย โอ้ ดู ดูค่ะ ดูดูดูดวงดวงอาทิตย์ รับกำลังจะลับ ขอบฟ้า รู้สึกจะมองเห็นตึก Empire State ด้วยตรงเนี้ยค่ะ ตรงมุมขวามืออู้สวยจังเลยอ่ะ สวยสวย พวกที่อยู่ตึกมุมเนี้ยค่ะ เขามองวิวได้สวยมากนะเนี่ย ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ตั้งแต่ไปถอนลาเวนเดอร์มา <laughs> แล้วก็พามาชมลาเวนเดอร์ที่แห้งไปแล้ว แล้วก็พามาชมวิว มาจบลงที่วิวอีกค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ กด subscribe ให้ยังไม่ทอดทิ้งกันไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อู้สวย